อยกยืมกูน с มึงต้องบอกกูก่ o นมึงทิ่มาใส่กูมือใดมึงต้องละเอียดมึงต้องดเจน y ู u must k ต้องฮู s p h o มาส่คืน a i 1..2..3..4. มมึง He is Hasta Natural in your eyes! m a n ั o isvetier กู มตาว่ามึงินให้กูยืมบอจากห้าสิบพันยืมห้าสิบพันวะแล้วมาได้มึงจะมาใส่กูเออพูดถนดอกนะบุดนแล้วมือได้ล่ะเออวิไว้นนี่นะมึงที่หายใส่มาใส่กูเออหากมีนะมึงบุมีดอกนะทา้งมีมึงบุจะมายืมกูดอกหากยืมแน่กูมีอยากจำเป็นนี่นะถ้ามึงอยากยืมกูนะมึงต้องบอกกูก่อนมึงที่มาใส่กูมือได้มึงต้องละเอียดมึงต้องชัดเจนหูมือยืมต้องหูมือมาใส่คืนถ้าบุหูมือว่า มาส่งคืนมือใดมึงต้องยืมยืมได้ซ้ำขอได้มึนงนี่นะ่ะไปถามมือไหก็ว่าบุมีบุมีมทำอะไรเท่ต่ออะไรเท่าก็นที่พิดเทียงกันย้ยนสิตัดมู่ตัดคู่กัน้ยนหันเรื่องเองเินเรื่องคำนะ่ะมึงต้องละเอียดเลยมุมเมนตามาได้ง่ายๆเลย,ย,ย,ยมึงหูบอกกูจ้างบีบแข่งบีบขายพ่อกูได้เฮ้ยอะไรใครง่อยอก็ยังได้แต่มือละพันกิบกูบีบห้าสิบมือพุณนะ่ะกจูจะไงห้าสิบพันกิบน่ะมันมุเมนง่ายๆเลยคำพูดเออแล้วกูก็หูยู ถ้ากูต้องการเงินน่ะเดี๋ยวนี้กูมีเวียกจําเป็นนะตอนนี้มึงก็ให้กูยืมนี่เรื่องยืมนะกูให้มึงยืมได้แต่มึงต้องบอกกูก่อนว่ามึมมงม<ๆ>จะมาใส่กูเมื่อไหนกูจะมาใส่มือวันที่หนึง่มมนงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนึงเดีมึงจะมาใส่กูเมื่อไหนมวันที่หนึง่งนี่เหนือเดือนไหนเดือนสาม พี่งมมาแล้ด้วยทำมันซะสิแล้วจับจับจับลกขึ้นลุกขึ้นเยเนี่ยไทยไปเป็นลักฐานตัวเอาคนนิดแม่อ้ยอนึ่งสองซ่อม หนึสซ่อมมึงจะถ่ายไปให้ยังกเอ้าถ่ายมันเป็นหลักฐานตัวถ้ามึงหอนมือหนัดวันที่หนึ่งเดินสามปีสองมัี่มึงมูไซ่กูกูก็จะพอดประจานมึงให้คนบดบ้านนี่หูมึเป็นคนเดียวนี้ยืมเงินแล้วมึงมักไซ่กูกูก็จะพอดอยางสี่ตัวได้แล้ววันนี้นะเอาเจีล๊ลงเดี๋ยวกูจ่าเงินให้อ